ชาวลัคนาราศีพิจิกอ้าวตั้งใจฟังให้ดีนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า จันทร์ที่ 26 ธันวาคม 2565 เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 1 มกราคม 2566 นะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกสัปดาห์หน้าซินแสหมิงถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดี ของชาวพิจิกนะ น่าจะมีข่าวดีหรืออะไรบางอย่างที่ลงตัวในเรื่องของงาน เพราะดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยก็ไปอยู่กับดาวศุกร์ นะดูอยู่กับดาวศุกร์แล้วก็ได้คู่สมพล ดาวอาทิตย์ก็ไปอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสซึ่งไอ้อาทิตย์กับพฤหัสเนี่ยมันเป็นคู่มิตรใหญ่กันมันไปอยู่ในเรือนที่มันเขาเรียกว่า มันดีต่อกันน่ะ ทำให้น่าจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างในเรื่องของงานหรือการเจรจาอะไรบางอย่างที่ดีๆในเรื่องของงานนะครับแล้วก็ดาวพฤหัสเองเนี่ยก็ไปอยู่ในตำแหน่งที่ตีโกณร่วมธาตุน้ำ เป็นเกษตราธิบดีกับชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับด้วยรอบวงโคจรแบบนี้นะครับซินแสหมิงดูแล้วอย่างละเอียดก็แสดงว่าจะมีข่าวดีบางอย่างในเรื่องของงานหรือการเจรจาต่างๆที่ดีนะครับ วันจันทร์วันอังคารเป็น2วันที่ดีมาก นะครับเจรจาอะไรต่างๆ2วันนี้ดีมากหรือน่าจะมีการเจรจาอะไรบางอย่างที่ดีๆในวันจันทร์กับวันอังคาร วันพุธนี่จะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดใจนะครับ มีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดใจ จะสื่อสารอะไรกับใครก็ดูให้ดีนะมันจะมีเรื่องทำให้คุณอารมณ์เสียเอาสรุปง่ายๆแล้วกัน นะฮะมันจะมีเรื่องทำให้คุณอารมณ์เสีย นะครับในวันพุธแล้วก็ การติดต่อสื่อสารเนี่ย ขอให้ละเอียดรอบคอบนิดนึงโดยเฉพาะเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆเพราะว่าไอ้ดาวพุธที่เกี่ยวกับเอกสารสัญญาเนี่ยมันเป็นประแล้วก็มันมาอยู่ในเรือนการเงินโดยเฉพาะเอกสารหรืออะไรที่มันสื่อไปถึงเรื่องการเงิน นะครับก็ดูให้รอบคอบนะชาวพิจิกนะครับในช่วงวันพุธพฤหัสศุกร์เป็น2วันที่ดีนะครับ29 30 happy สบายใจ เป็น2วันที่เรามีความรู้สึกปลอดโปร่งขึ้นนะ happy ขึ้นแล้วก็จะมาจุกจิกใจหน่อยๆนิดนึงในช่วงวันที่31แล้วก็วันที่1แต่จริงๆแล้วชาวพิจิกเนี่ยนะผมกลับมองว่า31กับ1เนี่ย ไม่อยากให้เดินทางไปไหนไกลมากหรอกนะฮะด้วยโครงสร้างของดาวแล้ว องศาของดาวนี่ซินแสหมิงดูละเอียดไปถึงองศาของดาวที่สัมพันธ์กับลัคนาของคุณเลยนะ ไม่อยากให้เดินทางไกลมากนักสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกถ้าไปก็ขอเดินทางใกล้ๆอะไรประมาณนี้ถือว่าโอเค นะครับแล้วก็ชาวพิจิกนะ ดวงการเงินลู่ทางโอกาสต่างๆน่าจะเริ่มขยับดีขึ้นดีขึ้นนะผมว่า นะครับดูจากดาวแล้วองศาดาวพฤหัสที่เดินหน้าแล้วดาวอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนการงานแล้ว นะ ล้วนแล้วแต่จะนำพาซึ่งสิ่งที่ดีมาให้ และก็ดาวศุกร์ไอ้นี่สำคัญดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนการเงินเนี่ยผมว่าชาวพิจิกใจ happy เรื่องการเงินการทองมากขึ้นนะครับหรือมีข่าวดีเรื่องเงินเรื่องทองก็ได้นะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในสัปดาห์หน้าความสัมพันธ์ความรักก็ยังดำเนินไปได้ดีสำหรับคนที่มีแฟนมีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วความสัมพันธ์ดำเนินไปได้ดีจะมีจุกจิกหงุดหงิดอยู่บ้างก็ช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์เสาร์ที่31อาทิตย์ที่1จะมีจุกจิกหงุดหงิดบ้าง นะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่มากมายนะครับส่วนคนที่ยังโสดอยู่ในสัปดาห์หน้าเนี่ยผมว่าไปทุ่มเทให้กับเรื่องของงานการเจรจาต่างๆดีกว่าเพราะว่า ความรักก็ยังไม่ได้เอื้อเท่าที่ควรมันก็มีคนมาชอบพอๆกันแต่ก็สมรรถภาพมันก็ยังแค่คนรู้จักแค่คนที่รู้สึกมีไมตรีที่ดีอะฮะมันยังไม่ได้พัฒนาไปถึงไหนนะ สีที่ถูกโฉลกสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกได้แก่สีฟ้าสีน้ำเงิน นะครับสองสีนี้นำมาซึ่งโชคดีอย่างมากให้กับชาวลัคนาราศีพิจิก แล้วก็สีที่ใช้เจรจาในเรื่องของการเงินก็ได้แก่สีส้มสีแสดสีโอโรสสามสีนี้ไม่ว่าจะเป็นสีเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย นะครับหรือสีของกระเป๋าสะพายกระเป๋าสตางค์นะครับสีส้มสีแสดสีโอรสนะล้วนแล้วแต่นำมาซึ่งความโชคดีทั้งสิ้นขอให้โชคดีนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่าน
Contact ในการติดต่อนะครับสำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย LINE Official ID นะครับ masterming6666 หรือโทร 0994155666 ขอให้โชคดีสุขเฮงรวยทุกท่านนะครับ